ดีค่ะทุกคน คลิปนี้หมอโอจะมาตอบคำถามหัวข้อเรื่องฟันย้อยหรือฟันยื่นยาวค่ะ มีฟันกรามล่างถอนไปนานสิบปีไม่ได้ใส่ฟันปลอม ฟันบนเริ่มย้อยลงมาควรทำไงดี ในกรณีที่ถอนฟันไปและไม่ได้ใส่ฟันปลอมเพื่อช่วยในการเคี้ยวอาหารหรือการฟันล้ม ฟันห่าง ฟันย้อย เมื่อมีฟันย้อยหรือยื่นยาวลงมาเรียบร้อยแล้ว ให้ดูว่าฟันที่ย้อยนั้นย้อยลงมากระแทกเหงือกหรือเปล่า หรือเมื่อกัดฟันแล้วยังมีพื้นที่ใส่ฟันปลอมอยู่ไหม ถ้าเมื่อกัดฟันแล้วยังมีพื้นที่ในการใส่ฟันปลอม เพื่อช่วยในการเคี้ยวอาหารและกันฟันย้อยมากกว่าเดิม ก็สามารถใส่ฟันปลอมได้ค่ะ ดูตัวอย่างเคสนี้เป็นต้นค่ะ เคสนี้เวลากัดฟันยังพอมีพื้นที่ในการใส่ฟันปลอม จึงใส่ฟันปลอมติดแน่นแบบรากฟันเทียม เพื่อช่วยในการเคี้ยวอาหารและป้องกันฟันยื่นยาวลงมาค่ะ แต่ในกรณีที่ฟันย้อยยื่นยาวลงมาจนชนเหงือก ไม่มีพื้นที่ให้ใส่ฟันปลอมแล้ว ก็แนะนำให้ถอนฟันที่ย้อยลงมา เพื่อป้องกันการเกิดแผลที่เหงือกจากการกระแทกของฟันที่ย้อยลงมากระแทกเหงือกค่ะ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ